ที่เสนอผมผมรู้สึกมันยังไม่เคลียร์บางอย่าง ที่ไพศาลบอกว่า มัน จะทำแบบซีโต้ เป็นสนธิสัญญาป้องกันร่วมกัน เพิ่งฟังจากท่านธีรชัย มันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่จะสกัดนะฮะ ไม่ไม่ให้ กลุ่มเศรษฐกิจใหม่เนี่ยก่อขึ้นมาได้ ทั้งทั้งสองจุดเนี่ย ที่เป็นอันตราย อันตรายผมว่า ถ้าของคุณธีรชัยเนี่ยอันตรายต่ออธิปไตยที่เราจะเลือก ในเศรษฐกิจนี้ นะฮะ อย่างตอนนี้ นักท่องเที่ยวรัสเซียแห่มาที่ศรีลังกา จ่ายเป็นรูเบิลมีมาสเตอร์การ์ดเป็นรูเบิล แล้วเขา พวกเอเจนซี่ก็บอกเออต่อภูเก็ตต่อพัทยา แต่เขาจ่ายเป็นรูเบิล รับไหม อ้าวแล้วรัฐบาลว่าไง ธนาคารแห่งประเทศไทยว่าไง อันนี้โง่ไหม นี่ฮะผมผมกลัวเราเสียความเป็นตัวเองถ้าเข้ามาแผนแบบคุณธีรชัยว่า แต่ว่ามาแบบแผนที่พี่ไพศาลว่าอันนั้นชิบหายเลยเนี่ย นะไอ้ไอ้สองงานตรงเนี้ย ผมว่าต้องต้องช่วยเคลียร์ในที่ประชุมเนี่ยแต่แต่เป็นเป็นพระคุณส่วนที่ อเมริกาเหี้ยไม่เหี้ยเนี่ยผมเห็นด้วยนะฮะท่านท่านไม่ต้องมาโอเค
อ่ะ โอเคโอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวใครจะเพิ่มก่อนดี อ่าคุณไพศาลนะฮะคุณไพศาลเพิ่มก่อนเดี๋ยวจะมีคำถามเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมคำถามไว้กันนะเดี๋ยวสักสองคำถามถามจะมีเวลาอยู่เชิญเชิญคุณไพศาลครับ
ผมขออนุญาต ตอบอาจารย์แก้วสรรนะครับว่า สงครามในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ใช้อาวุธอย่างเดียวหรือใช้เศรษฐกิจอย่างเดียว อย่างในยูเครนวันนี้ ทั้งเศรษฐกิจทั้งการเงินทั้ง ทุกสารพัดทุกชนิดรวมทั้งอาวุธด้วย นาโต้สองก็เหมือนกัน มันใช้ทั้งกำลังอาวุธทางการทหารใช้ทั้งเศรษฐกิจใช้ทั้งข่าวสาร แม้กระทั่งทำลายโครงสร้างการปกครอง คุณสุทธิบอกชัดนะครับ เพื่อจะทำทั้งหลายต่อไปนี้ได้ต้องล้มสถาบันกษัตริย์ วันนี้ถามว่า ไม่มีใครรู้หรือว่าชาติใด อยู่เบื้องหลังขบวนการล้มเจ้าแล้วกล้าแตะต้องบ้างไหม นี่ผมตั้งข้อสังเกตนะครับ ทีนี้ ผมจะเรียนว่า ตอนนี้มีแต่คนปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวไม่ได้ลงนาม ความจริงเราได้ลงนามไปปีหกสองลงนามปีหกสี่ลงนามกับอังกฤษลงนามกับ สิงคโปร์ลงนามกับญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยหลังสุดเนี่ยลงนามให้ญี่ปุ่นเอาอาวุธเข้ามาในเมืองไทยได้ ถามว่าเอามาทำไม เอามาเก็บไว้เฉยๆเหรอ เอาไปส่งให้พม่าหรือเปล่าที่เขากำลังรบกันอยู่ หรือว่าเอามารอไว้เผื่อญี่ปุ่นจะเข้ามายึดประเทศไทย เหมือนสงครามโลกครั้งที่สอง หรือมาให้สิงคโปร์ใช้ เมื่อวานคุณสนธิได้เปิดเผยว่า ประเทศไทยเราเนี่ยเราให้สิงคโปร์ เช่าสนามบิน เพื่อเป็นที่จอดเครื่องบิน เอฟ สิบหก เอฟ สามสิบห้า ซึ่งเป็นเครื่องบินรบสมรรถนะสูงของสหรัฐ แล้วฝึกบินเช้าฝึกบินเย็น ถามว่า ประเทศไทยเรายากจนอนาถา ถึงกับต้องเอาสนามบินให้เช่า หากินเหรอ แล้วการเช่าสนามบินไม่ใช่เช่าสิบตารางเมตรหรือเอาหนึ่งไร่ก็หนึ่งไร่แค่นั้นนะครับ มันบินทั่วไปบินไปบินมาคุณสนธิบอกบินเช้าบินเย็น หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าเวลานี้น่านฟ้าประเทศไทยใครครอบครองกันแน่ แล้วมีประเทศที่เป็นเอกราชมีอธิปไตยที่ไหนบ้างที่เขายอมให้ทำอย่างนี้ แล้วคนไทยรู้ไหมไม่รู้ นี่โชคดี ว่าคุณสนธิเอามาเปิดเผย พอคุณสนธิเอาเรื่องนี้มาเปิดเผยเท่านั้นแหละผมสามารถต่อจิ๊กซอว์ได้ เรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งทำกันมาทำกันมานานแล้ว และประเทศที่เขาเกี่ยวข้องเพื่อนบ้านเนี่ย เขามีสิทธิ์ที่จะระวังตัว เราอย่าคิดว่าสงครามเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อปะทะกันนะครับ สิ่งที่เรียกว่าสงครามนั้นมันมีสามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งคือการเตรียมกำลังและวางกำลัง ต้องจัดวางกำลังเตรียมกำลังและวางกำลังก่อนวางตรงนู้นตรงนี้เพื่อให้พร้อมจะรบกันอันที่สองคือปะทะกันอันที่สามส่งกำลังหนุนบำรุงกันเข้าไป ถ้าเราเป็นอย่างนี้ใช่หรือเปล่า ประเทศเพื่อนบ้านเขามีสิทธิ์ระแวงได้ระแวงระวังได้ไหม มีสิทธิ์ และมันเกิดอะไรขึ้น ประการที่หนึ่ง ลาว ตกลงให้รัสเซียมาตั้งสนามบินทหารกลางประเทศลาว ไม่ไกลไปจาก อุดรขอนแก่น ตั้งทำไม กัมพูชา นี่เพิ่งแถลงล่าสุดเนี่ย ว่าได้สร้างสนามบินทหารขึ้นที่เกาะกง ใกล้ๆกับอุตภเปาสัตหีบของเราเนี่ยมาตั้งทำไม สามกัมพูชาตกลงให้จีนใช้ฐานทัพเรือ ซึ่งสหรัฐเคยสร้างไว้รื้อใหม่หมดสร้างใหญ่ ลอกล่องน้ำให้รองรับกับเรือบรรทุกเครื่องบินให้รองรับกับเรือดำน้ำได้ เพราะถ้าจะมีใครส่งกำลังกำลังมาที่สัตหีบหรืออุตภเปาเราต้องมาทางนี้ ฐานทัพเรือจีนดักอยู่ตรงนั้น เวียดนาม เขาก็ไม่ต้องการที่จะให้ประเทศเขาถูกถล่มเหมือนสงครามเวียดนาม วันนี้ตกลงให้รัสเซีย มาใช้ฐานทัพอากาศและฐานทัพเรือเดิมที่เคยใช้ไว้ เต็มไปหมดแล้วนะครับ เขมร เสียมเรียบพัฒนาสนามบินเป็นการใหญ่เลย แม้เป็นสนามบินพลเรือนแต่สามารถแปลไปใช้ทางการทหารเมื่อไหร่ก็ได้ นี่โดยรอบหมดแล้วนะครับทางพม่า พม่าตอนนี้ตกลงให้จีนมาตั้งฐานทัพเรือที่รัฐยะไข่ เพื่อสกัด กลุ่มคอสจะเข้าไปยึดแผ่นดินเขา จีนส่งมาตั้งฐานทัพก็เพื่อคุ้มครองท่อแก๊ส ของจีนที่ลงทุนไว้ตั้งแต่ยะไข่ไปจนถึงยูนานส่งกำลังทหารแสนคนมา อยู่ๆสีจิ้นผิงสั่งเคลื่อนย้ายกองทัพจีนห้าแสนคน ไปตั้งไว้ที่มองโกเลียใน ใช้ระยะเวลาขนส่งทางบกสามวันครึ่งถ้ามาทางอากาศสองชั่วโมงกว่า เขาเอามาทำไมห้าแสนคน รวมกับทหารจีนที่มาอยู่หนึ่งแสนคนเป็นหกแสนคนพม่ามีสี่แสนคนเป็นล้านคน เขาเตรียมไว้ทำไม ถ้าเราต่อจิ๊กซอว์เนี่ยก็เห็นว่า ล้วนเป็นการเตรียมกำลังเพื่อป้องกันเครื่องบินเราเนี่ยจะไปถล่มเขา เมื่อวาน รัฐบาลจีนรัฐบาลลาวแถลงร่วมกันว่า สนามบินบ่อแก้วจะเปิดใช้ปลายปีนี้แล้ว สนามบินบ่อแก้วอยู่ตรงไหนอยู่ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำฝั่งตรงกันข้ามกับอำเภอเชียงแสนของประเทศไทย ไม่กี่นาทีเลยถ้าขึ้นใช้เครื่องบินนะ เครื่องบินที่นั่นสนามบินที่นั่นสามารถรองรับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของจีนได้ด้วย และผมก่อนจะมาเนี่ยฐานอากาศบอกผมหลายคน จีนสร้างสนามบินในลาวในพวกนี้ในยูนานเพิ่มขึ้นเยอะแยะเลย เพราะเขารู้ว่า นาโต้สองเนี่ยเป้าหมายคือจีน ทำไมต้องยึดพม่า เพราะเมื่อยึดพม่าแล้วเนี่ยญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สองที่ยึดประเทศไทยก็เพื่อเข้าพม่าเข้าพม่าเพื่อบุกขึ้นเหนือจีนตอนใต้ เพื่อยึดยูนานฉงชิ่งเสฉวน แล้วก็จ่อขึ้นไปที่ไหนซินเกียงทิเบตตัดประเทศจีนออก กว่าครึ่ง เพราะฉะนั้นการที่จีนเขาย้ายกำลังทหารห้าแสนคนมาไว้มองโกเลียมองโกเลียในเนี่ยก็เพื่อการนี้ แล้วเรานึกดูสิครับ ประเทศไทยเราอยู่ดีๆเนี่ยมีสนามบินทหารเกิดขึ้นตั้งแต่กัมพูชาตั้งแต่ลาวกัมพูชา พม่าจีนตอนใต้ และเวียดนาม และสนามบินพวกนี้ มันรองรับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ขณะที่แผ่นดินของเราเนี่ย สิงคโปร์กลายเป็นใช้เครื่องบินสหรัฐเครื่องบินรบ รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย บินฝึกซ้อมเช้าคุณที่ใช้คำนี้นะฝึกบินเช้าฝึกบินเย็นคือเขาครองน่านฟ้าของเรา และเพื่อให้เราดักดานต่อไปเนี่ยเขาก็เอาเครื่องบินรุ่นเก่าเนี่ยมาบริจาคให้เรา หมายความว่ายังไง อย่าคิดว่าเขาใจดีนะครับ เพราะเมื่อเรารับบริจาคเครื่องบินปูโรทั่งเข้ามาใช้เนี่ย เราก็ไม่ต้องซื้อเครื่องบินรุ่นใหม่ นั่นหมายความว่ากองทัพเราก็จะอ่อนแอกว่ายี่กว่าสิงคโปร์ใช่ไหม
แล้วหมดเวลาแล้วครับ
ดูก็ทำเหมือน